สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งพัดลมติดผนังของ Hatari กันนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเริ่มแกะกล่องของพัดลมกันเลยนะครับ ครับ ภายในกล่องจะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ 5 ชิ้นนะครับ ก็คือตัวพัดลม ใบพัดลม ตะแกรงหน้า ตะแกรงหลัง แล้วก็ชุดคู่มือพร้อมกับขาแขวนนะครับ
ครับขั้นตอนแรกจะทำการประกอบ ชุดตะแกรงนะครับ กับใบพัดนะครับ เข้ากับตัวพัดลมนะครับ เข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ ขั้นแรกให้หมุนตัวล็อกใบพัดออกก่อนนะครับ โดยหมุนไปทางทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ทางนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็คลายตัวล็อกฝาตะแกรงนะครับ โดยหมุนทิศทางทวนเข็มนะครับ ทางนี้ เขาจะมีตัวอักษรบอกอยู่ตรงนี้นะครับ รุดเส้นนะครับ คือไขออกมาทางนี้นะครับ ทวนเข็มนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับให้ใส่ตะแกรง ด้านหลังก่อนนะครับ ให้ใส่ลงล็อกนะครับ มันจะมีล็อก อยู่ 3 จุดนะครับ ใส่ให้ลงล็อกแล้วก็ ล็อกตะแกรงให้เรียบร้อยนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ตามเข็ม ตรงนี้ก็จะมีตัวอักษรบอกนะครับไทเทนนะครับ ก็คือขัน เข้านะครับ ให้แน่นนะครับ มาทางนี้ อันนี้คือตามเข็มนาฬิกานะครับ ต่อไปจะใส่ใบพัดนะครับ ใบพัดมันจะมีร่องบากอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตรงกับบากแกนของมอเตอร์นะครับ โอเค ลงเรียบร้อยนะครับ ใส่ตัวล็อกใบพัดนะครับ นี่ครับตัวล็อกใบพัดมันจะหมุน สวนทางกับไอตัวล็อกตะแกรงนะครับ อันนี้ขันเข้าจะเป็นหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็ม ก็หมุนให้แน่นนะครับ โอเค ต่อไปประกอบชุดตะแกรงหน้านะครับ โอเค ตะแกรงหน้ามันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ มีเขี้ยวตรงนี้ ส่วนตะแกรงหลังนะครับ มันจะมี พลาสติกติดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เอาเขี้ยวของตะแกรงหน้าครับ มาครอบนะครับ แล้วก็เสียบลงให้ตรงนะครับ เสียบลงให้ตรงรู โอเคแล้วก็กดตะแกรงให้ลงล็อกครับ โอเค พอกดตะแกรงลงล็อกแล้วนะครับ ตรงข้างล่างนี้ครับ จุดนี้นะครับ ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ก็กดล็อกให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของตัวพัดลมนะครับ หลังจากที่ประกอบพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการทดลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แล้วก็เปิดดูนะครับ ว่าพัดลมหมุนปกติมีเสียงหรือเปล่านะครับ ไม่มีเสียงผิดปกตินะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ
ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะทำการยึดพัดลมติดกับผนังนะครับ โดยในคู่มือเขาแนะนำไว้ว่าจุดกึ่งกลางของขาแขวนนะครับ จะต้องอยู่ห่างจากฝ้าไม่น้อยกว่า 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ต้องห่างจากผนังด้านข้างไม่น้อยกว่า 38 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งของผมผนังด้านข้างไม่มีปัญหานะครับ ผมจึงวัดจากความสูงของฝ้านะครับ มาถึงขาแขวนนะครับ 50 เซนติเมตรพอดีนะครับ แล้วก็ทำการ mark นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ชุดฐานยึดพัดลมนะครับ ติดกับฝาผนังนะครับ ก็จะแถมมาให้มี ฟุกนะครับกับสกรูนะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะเอาขึ้นไปติดบนฝาผนังนะครับ เราจะทำการ mark จุดแรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ตัว วัดระดับน้ำนะครับ ขีดเส้นนะครับ โดยให้น้ำ ตรงกลางหลอดนี้นะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขีดเส้นนะครับ หลังจากขีดเส้นเสร็จก็ มาร์ครูที่เหลือนะครับ อันนี้เป็นฟุกที่เขาแถมมาให้นะครับ จะเป็นฟุกเบอร์ 6 นะครับ ดังนั้น เราต้องเลือกดอกสว่านให้พอดีกับฟุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกสว่านนะครับ ผมจะใช้ดอกสว่านเจาะปูนเบอร์ 6 นะครับ เท่ากับฟุกเมื่อกี้นะครับ ครับผมจะเอาฟุกมาเทียบกับดอกสว่านนะครับ แล้วผมจะ mark ความลึกที่ผมจะเจาะนะครับ นี่นะครับผมใช้เทปพันสายไฟนะครับ ในการ mark นะครับ ครับในการเจาะปูนนะครับ ให้ปรับโหมดสว่านให้เป็นโหมดกระแทกนะครับ ก่อนที่จะเจาะนะครับ ครับตอนนี้ก็เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการใส่ฟุก เข้าไปในรูที่เราเจาะนะครับ ต่อไปจะใช้ฐานนะครับ กับสกรูที่เขาแถมให้นะครับขันยึดครับติดกับฝาผนังนะครับตัวนี้นะครับฐานกับสกรู โอเคตอนนี้ยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะนำพัดลมนะครับขึ้นไปแขวนนะครับตรงตะขอที่เรายึดติดฝาผนังเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ตัวพัดลมนะครับมันจะมีรูเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอารู บริเวณนี้นะครับเข้าไปเกี่ยวกับตะขอนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปเกี่ยวเลยครับ ครับตอนนี้ก็นำพัดลมขึ้นไปเกี่ยวกับตะขอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนการติดตั้งพัดลมครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นการเดินสายไฟไปหาบริเวณปลั๊กนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทดลองเปิดพัดลมดูก่อนนะครับ ว่ามันส่ายปกติไหม แล้วเราจำเป็นต้องปรับการส่ายไหมหรือว่าเราต้องกดพัดลมลงมานะครับ ผมจะปรับสายนะครับ โอเคล็อกก่อน โอเคผมจะปรับก้มลงต่ำสุดนะครับ โอเคเปิดเบอร์แรงเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบปรับสายดูนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าพัดลมจะส่ายไปทางด้านขวาเยอะกว่านะครับเดี๋ยวผมจะปรับนะครับ ให้มัน หมุนมาทางด้านซ้ายเยอะขึ้นนะครับ ครับตอนนี้พอดีแล้วนะครับ หมุนไปทางด้านซ้ายแล้วด้านขวานะครับเท่าๆกันแล้วนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งพัดลมติดผนังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ